Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูซะดะอฺครับ รายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ วันนี้พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยครับ ผมอิมรอนฮานาฟี และเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กับช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะครับ ยามเย็นนะครับ กับรายการอาหารที่ดูสบายๆกับรายการเมนูซะดะอฺของเรานะครับ จะเป็นการสาธิตการทำอาหารนะครับ
ครับ
โดยเมนูอาหารต่างๆ เราก็พยายามคัดสรรที่จะง่ายต่อท่านผู้ชมที่จะสามารถที่จะทำกันที่บ้านได้นะครับแล้วก็มีมากมายนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานนะครับต่างๆ แล้วก็มาถึงเมนูในวันนี้ครับเชฟอลิฟเชฟเลือกมาเป็นเมนูของคาวหรือของหวานครับ
ครับ วันนี้เป็นของหวาน
ของหวานนะครับเพราะผมแอบไปเห็นมาก่อนเข้ารายการเมื่อสักครู่นะครับเห็นเชฟเตรียมวัตถุดิบ
ครับ ครับ
เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูโปรดของผมเลยนะครับเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าทานแล้วก็เพลินอ่ะ
ครับ ครับ
ทานแล้วก็หยุดไม่ได้อ่ะ ทานแล้วก็กินจนหมดกล่องเลยว่างั้นเถอะเอาละครับ
ครับ
กับเมนูในวันนี้ครับเชฟอลิฟเป็นเมนู
ขนมกลีบลำดวนครับ
ขนมกลีบลำดวนนะครับ เชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านต้องเคยทานนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเมนูที่ถูกปากถูกใจหลายๆท่านเลยนะครับแต่อย่างผมเหมือนกันนะครับ
ครับ
เคยทานแต่ไม่รู้ถึงขั้นตอนกรรมวิธีการทำกันเหมือนกันนะครับ
ครับ
ว่าเขาใช้อะไรยังไงนะครับ
ครับ
แต่เห็นเชฟบอกว่าต้องเข้าเตาอบด้วย
ใช่ครับต้องเข้าเตาอบด้วยวิธีทำมันจะง่ายมากๆใช่
อืม ง่ายมากๆเลยครับ อืม แต่ได้ออกมานี่เป็นขนมที่เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะ
ครับ
พูดถึงรสชาติอะไรของเขานะครับ
ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าส่วนผสมและกรรมวิธีการทำที่เชฟอลีฟบอกว่าง่ายเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ในช่วงของเปิดครัวซะดะอฺนะครับ
ครับ
แต่ช่วงนี้ไปพบกับช่วงกินเป็นลืมป่วยกันครับ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ช่วง กินเป็น ลืมป่วย
آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره
ฝรั่งเป็นผลไม้ต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง มีจุดกำเนิดอยู่ในอเมริกากลางและหมู่เกาะอินดิสตะวันตก หลักฐานทางโบราณคดีบอกว่าฝรั่งมีมาตั้งแต่ แปดร้อย ปีก่อนคริสตกาล โดยพ่อค้าชาวสเปนและโปรตุเกสเป็นผู้นำผลไม้ชนิดนี้ไปยังถิ่นฐานต่างๆทั่วโลก เข้ามาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อราวคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا
ในทางการแพทย์ ฝรั่งมีประโยชน์ในด้านการเป็นยารักษาในช่องปากที่มีประสิทธิภาพสูง เช่น ช่วยบำรุงเหงือกฟันให้แข็งแรง ช่วยให้ฟันที่โยกคลอนกลับแน่น แก้ฟันผุปวดฟัน รักษาเหงือกบวม เหงือกอักเสบ รักษาแผลเปื่อยในช่องปาก ยังมีการค้นพบอีกว่าทั้งใบฝาดและผลฝรั่งสุก มีวิตามินซีสูงกว่ามะนาวเปรี้ยวถึงสี่เท่า ส่วนในใบฝรั่งใช้ดับกลิ่นปากได้ดี
From him and the resurrection, there is no God
ผลงานการวิจัยพบว่าฝรั่งมีฤทธิ์ลดการบีบตัวของลำไส้ และฤทธิ์ต้านการหดเกร็งของกล้ามเนื้อเรียบ แก้อาการท้องเสีย ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุทำให้ท้องเสีย ต้านการอักเสบ นอกจากนี้ผลฝรั่งสามารถลดอาการเจ็บปวดได้ดีกว่ายาแอสไพรินอีกด้วย นอกจากการรับประทานผลฝรั่งแบบสดๆ ผลฝรั่งยังได้รับการนิยมนำมาทำน้ำผลไม้เพื่อดื่มแก้กระหายได้ดีอีกด้วย
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะฮ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has one what you did.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าเก้าห้า แปดแปดหนึ่งศูนย์
ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุซเซาดะฮ์ น้ำมันสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
กลับเข้ามาสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ วันนี้จะเป็นการนำเสนอเป็นเมนูขนมหวานของไทยเรานะครับ
ครับ
กับเมนูที่มีชื่อว่า
ขนมกลีบลำดวน
ขนมกลีบลำดวนนะเชื่อว่าเป็นเมนูที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับแต่ยังไม่รู้ถึง
ครับ ครับ
ส่วนผสมและก็ขั้นตอนการทำว่าทำกันอย่างไรนะครับวันนี้เมนูซะดะของเราก็เลือกมานำเสนอในรายการของเรานะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่มีไม่กี่อย่างนะครับ
ครับ
นั่นก็คือส่วนผสมที่เราจะใช้ในเมนูกลีบลำดวนนี้นะครับเดี๋ยวให้เชฟอลิฟแนะนำเลยครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ครับก็มี แป้งสาลีนะครับ
แป้งสาลีนะครับ
น้ำตาลไอซิ่งนะครับที่บดบดละเอียดนะครับแล้วก็จะมีเทียนอบนะครับ
น้ำตาลไอซิ่งนะฮะ อืม เทียนอบครับ
น้ำมันพืชครับ
น้ำมันพืช
Made by Allah. He knew you from the start. You were made by Allah. Unique in all your ways. You were made by
และนี่ก็คือส่วนผสมและวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะใช้ ในเมนูกลีบลำดวนในวันนี้นะครับจริงๆแล้วไม่เยอะเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ง่ายมากเลยนะดู เห็นเครื่องปรุงแล้วนะครับไม่น่ายากนะครับเชฟอลิฟ
ไม่ยากครับ
อืมเอาเลยครับขั้นตอนแรกยังไงครับเชฟ
ครับเราก็จะเอา แป้งนะครับกับน้ำตาลไอซิ่งผสมกันก่อนนะครับเราก็นำแป้งกับน้ำตาลไอซิ่งผสมกันนะครับ
อืมแป้งนี้ประมาณแค่ไหนครับ
แป้งก็ประมาณหนึ่งถ้วยตวง
หนึ่งถ้วยตวงนะฮะ
น้ำตาลไอซิ่งก็ครึ่งถ้วย
ครึ่งถ้วยนะครับน้ำตาลไอซิ่งนี่คือน้ำตาลทรายบดละเอียดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
หรือว่าเดี๋ยวนี้จะซื้อเป็นสำเร็จรูปเลยก็มีใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
แค่นี้เองนะครับ ผมนึก จินตนาการตอนแรกนึกว่า มีเมนูหลากหลายนะฮะเออนึกนึกว่ามีส่วนผสมเยอะนะฮะ
ครับ ไม่เยอะ
นึกว่าน่าจะมีเนยเข้ามาร่วมด้วยน่าจะมีนมสดเข้ามาร่วมด้วยแต่จริงๆแล้วไม่มีเลย
ครับ อืม ครับ
มีแค่นี้เองนะฮะ
ครับ เดี๋ยวก็จะร่อนนะครับ
ร่อนแป้งนะฮะ เดี๋ยวผมตักใส่ให้โอเค
นะครับแล้วก็ คือ เอ่อถ้าเกิดว่าไปซื้อทานข้างนอกเนี่ยครับก็สูตรเดิมๆเขาก็จะใส่เป็นน้ำมันหมู
อ๋อน้ำมันหมูอ๋อ
ครับ
วันนี้สำคัญเลยนะครับเวลาท่านผู้ชมไปเห็นเจอขนมกลีบลำดวนนี่ ก่อนจะซื้อท่านต้องดูให้แน่ใจก่อนนะครับว่าส่วนผสมที่เขาใช้จริงๆอ่ะประกอบไปด้วยอะไรบ้างไม่ใช่ไปเจออย่างขนมกลีบลำดวนเนี่ยคิดว่าไม่มีอะไรนึกว่าฮาลาลนึกว่าเป็นแป้งอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วอย่างที่เชฟบอกถ้าเป็นสูตรเดิมๆใส่น้ำมันหมูด้วยนะครับเชฟ
ใช่
อืม ฉะนั้นถ้าจะให้แน่ใจแล้วก็พยายามดูร้านที่เชื่อถือได้นะครับหรือไม่ก็เป็นร้านที่เป็นของ muslim เราเลยนะฮะ
หรือไม่ก็ทำทานเองดีกว่า
อ่าใช่ดูรายการของเราไปนะครับแล้วก็ได้สูตรไปก็
ครับ ใส่มาหมดเลย
ลองทำกันดูได้นะครับ เพราะจริงๆแล้ว ไม่น่ายากนะครับ
ไม่ยากครับ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวขอช้อน
ก็มีแค่แป้งอันนี้แป้งอะไรนะฮะ
แป้งสาลีครับ
สาลีแป้งสาลีนะฮะแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งแค่นั้นเอง
ครับหลังจากที่ร่อนแล้วเราก็จะนำ
ครับผม
น้ำมันพืชนะครับใส่ลงมา
ใส่เลยนะครับใส่เยอะไหมครับเชฟ
ใช่ ใส่ทีละช้อน
ทีละช้อนนะฮะ
ครับ
ใส่เลยนะครับ
ครับ
บิสมิลลาห์ ใส่เลยนะฮะ
ครับ
ใส่เรื่อยๆเลยนะฮะ
ก็น้ำมันพืชก็ใส่ ไปจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนนะครับ
อ๋อครับ
จนกว่าเรา จนกว่าเราจะปั้นได้อะครับ
อืมครับ ใส่เลยนะฮะ
ครับ
สามช้อนแล้วนะครับ น้ำมันที่เราใช้นี่เป็นน้ำมันพืชใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ทำไมสูตรดั้งเดิมทำไมเขาต้องใช้เป็นน้ำมันหมูอะเชฟ
มันถูกมันก็หาง่ายกว่า
อ๋อคือเขาทำเพื่อการค้า
ใช่เพราะว่ามันอ่าน้ำมันหมูไม่ต้องซื้ออะครับ คือเขามีเขาเอาจากเนื้อหมูมาสกัด
อ๋อ
จากที่บ้านทำเองได้แต่น้ำมันพืชมันสมัยก่อนต้องซื้อ
แล้วน้ำมันพืชนี้เราก็ใช้ได้ทุกชนิดเลยเลยใช่ไหมครับเชฟผลิต จะเป็นน้ำมันปาล์มก็ได้หรือว่าน้ำ
จะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองดีกว่า
น้ำมันถั่วเหลืองนะฮะ
ครับ
หรือถ้าเป็นน้ำมันดอกทานตะวันก็ได้นะ
ครับ
เอาละครับหลังจากที่เรานวดกันไปสักพักก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็จะคือพอปั้นได้
ใช่
ครับผม
แล้วหลังจากนี้เราก็ไปปั้น นะครับ
จริงๆส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำไม่ยากเลยนะครับเชฟ
ใช่ครับไม่ยาก
จะมายากตอนปั้นเนี่ยใช่ไหม
ใช่เราก็ปั้นเป็นลูกได้ลูกประมาณนี้นะครับ
ครับผมแล้วเขาทำยังไงให้เป็นเป็นกีบอะเชฟ
เราใช้มีดผ่า
อ๋อต้องใช้มีดผ่าด้วยนะฮะ
ครับใช้มีดผ่านะครับ เป็นสี่กลีบนะครับ
อืม อ้าวเห็นในปกติเขาจะออกมาแหลมๆแล้วเชฟ
ครับเราก็จะเอาอันนี้ครับ
อันนี้เป็นเป็นเม็ดด้วยข้างบน
เข้าไป ใช่เป็นเม็ดตรงกลางแล้วก็ จับกลีบนิดนึงนะครับ
อ๋อ คือผ่าแล้วก็เหมือนประมาณคลี่กีบเขาออกมา
ใช่ครับแล้วเราก็เอา อ่า ทำเป็นจุดเม็ดนะครับแล้วก็ใส่ไปตรงกลาง
อ่าฮะ
นะครับ
อืม
เราก็เตรียมภาชนะเอาไว้นะครับแล้วก็โรยแป้งฝุ่นลงไปนิดหน่อยนะครับ
แป้งฝุ่นนี่คือเป็นแป้งสาลีนะไม่ใช่ไม่ใช่แป้งฝุ่นทาตัวนะ
ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่
เอาละครับเดี๋ยวผมขอลองช่วยเชฟ
ครับ
ปั้นดูนะฮะ
You are very special. There's no one just like you. Created by the Master, Allah created you. You are very special, exclusively designed. You are very special, and I'm so glad you're mine.
You were made by Allah. He fashioned your heart. You were made by Allah. He knew you from the start. You were made by Allah. Unique in all your ways. You were made by Allah to praise Him all your days.
เอาละครับนี่เราก็ปั้นได้ออกมาเป็นกลีบลำดวนสีสันสวยงามแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อไปจะยังไงครับเชฟ
นำเข้าเตาอบนะครับ
นำเข้าเตาอบแล้วและอ่ะฮะ
ก่อน แต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราวอร์มเตาอบเอาไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะใส่
ครับผม
ในที่ที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศาครับ
อืมนานไหมครับเชฟ
นำ นำเข้าไปเตาอบประมาณสิบห้านาที
อืม
นะครับ
และตัวเทียนเทียนนี่อะเชฟ
ตอนสุดท้ายเลยครับ
เอาตอนสุดท้ายคือเข้าไปอบก่อน
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าเวลาเราเรียงครับควรเว้นระยะห่างด้วยนะครับเพราะว่าเวลาอยู่ในเตาอบขนมก็จะฟูขึ้นอีกนิดนึง
อ๋อแล้วเขาจะไปติดกันใช่ไหมฮะ
ครับเดี๋ยวจะติดกันซะ
เอาละครับเดี๋ยวผมไปใส่เตาให้นะครับ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบองศาประมาณสิบห้านาทีหรือว่าจะดูสังเกตสีเขาด้วยก็ได้นะฮะเอาละครับเดี๋ยวผมไปใส่นะครับ
ครับ สิบห้านาทีครับ ครับ
เอาละครับหลังจากที่เรานำกลีบลำดวนไปเข้าเตาอบนะครับประมาณ
ครับ
สิบถึงสิบห้า นาทีก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะฮะเพราะ
หรือว่าถ้าใครอยากจะได้เป็นสีสีเขียวสีชมพูสีอะไรก็ใส่ไปในแป้งเลยได้
อะไร อ๋อใส่ไปในสีผสมอาหารใส่ไปในตัวแป้งเลยนะครับเพิ่มสีสันนะครับ
ใช่ครับ ครับ
เอาละครับอย่างนี้ยังไงต่อครับเชฟ
เราก็จะนำไปอบควันเทียนนะครับ
อ๋อครับผม
เราก็ใช้จุด
จุดไฟนะฮะเดี๋ยวผมจุดให้ครับ
นะครับ
จุดสองอันเลยป่ะครับเชฟ
ใช่ครับ ครับเรานำ
เอาเลยครับ
กลีบลำดวนนะครับใส่มาใน
ใส่ไปในภาชนะหรือจะเป็นหม้อก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ ที่เตรียมเอาไว้นะครับก็ใส่ไป
นี่ตั้งไปเลยเขาไม่ดับนะฮะเชฟ
ครับ
อ๋อกลิ่นเขาหอมลงมาเลยนะฮะ
ใช่ครับตั้งไว้เราก็ปิดฝาไว้
ปิดฝาอ่าครับผม
นะครับประมาณ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเลยนะฮะ
ครับ
อืมก็ขนม เราก็จะมีกลิ่นหอมนะครับเป็นแบบขนมไทย
ใช่ ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราก็รอประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
ครับผม เอาละครับหลังจากเราอบไปประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ
เป็นยังไงครับเชฟ
ก็จะได้กลิ่นควัน
อืมหอมแบบขนมไทย
ใช่ครับ
ครับผม เอาเลยครับยังไงต่อครับ
ก็ไปจัดจานกัน
เอาเลยครับ
ครับ ครับวันนี้ก็
นี่ก็อ่าโหเชฟเตรียมดอกมาสวยมากเลยนะครับ
เตรียมดอกไม้เอาไว้
อันนี้แกะเองไหมครับเนี่ย
แกะเองเลยครับกับมือ เด็ดไหม
ครับ เอาเวลาเขาแข็งแข็งตัวเย็นเขาจะเกาะกันเองเลยใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
เรียบร้อยนะครับ
ครับ
กับขนมไทยๆนะครับที่มีชื่อว่ากลีบลำดวนซึ่งเรา
ครับ
ช่วยกัน ประดิษฐ์ออกมานะครับ
ครับ
ปั้นและตกแต่งออกมาสวยงามเลยนะครับน่ารับประทานเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับในช่วงของสระชวนชิมครับ
You are very special. There's no one just like you. Created by the Master, Allah created you. You are very special, exclusively designed. You are very special, and I'm so glad you're mine. You were made by Allah. He fashioned your heart. You were made by Allah. He knew you from
ช่วงสะดะ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหาร ฮาลาลคิทเช่น
You always talking about it.
หนองจอก
I doing good thing, it's a habit.
น้ำดื่ม ศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน
Everybody has one right duty, just giving one, but you're telling
ซีนอร์ บรรเทาอาการ นอนกรน
งานแสดงมหกรรมสินค้าและอาหาร
everyone you meet. Just giving one,
นานาชาติไทเฟคเวิลด์ออฟฟู้ดเอเชียสองพันสิบ
you always talking about it.
สามยี่สิบ
Just giving one, I guess doing good thing is their habit.
สองถึงยี่สิบ หกพฤษภาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบหกณ
Just giving one, everybody has one right duty.
อิมแพ็คเมืองทองธานี
กลับเข้ามาสู่ช่วงสระชวนชิมนะครับวันนี้นำเสนอเป็นเมนูขนมไทยนะครับซึ่งมีชื่อว่าขนมกลีบลำดวน
ครับ
ครับผมเชื่อว่าเป็นขนมที่หลายๆท่านชื่นชอบนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ยังไม่รู้ถึงวิธีทำนะครับวันนี้ได้ดูรายการเมนูซะดะของเราไปก็จะได้รู้ถึงขั้นตอนการทำว่าจริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยนะครับง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือเป็นขนมกลีบลำดวนที่เราสองคนนั้นช่วยกันปั้นช่วยกันทำออกมาก็สำเร็จออกมาแล้วนะครับทีนี้ก็จะมาถึงในขั้นตอนของการ
ครับ ไม่อยาก
ชิมกันแล้วนะครับว่ารสชาติจะเหมือนกับที่เคยกินมา
ครับ
เมื่อก่อนหรือเปล่านะครับเอาละครับขออนุญาตเลยนะครับบิสมิลลาห์
ครับ ครับ
เชิญเชฟอลิฟครับ
ครับ ก็เวลาอบนะครับก็ เอ่อไฟประมาณร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ประมาณ เกือบถึงสิบเกือบสิบห้านาทีอะครับไม่ต้องสิบห้านาทีเป๊ะก็ได้เพราะว่าเดี๋ยว
อืม
ขนมจะแบบไหม้ไป
อืม
ครับ
เชิญเชฟลองชิมครับ อืมนี่เชฟ มันละลายในปากเลยนะครับเนี่ย รสชาติใช่เลยนะครับ ต้องบอกว่ารสชาตินี่ใช่เลยนะครับ เหมือนกันเลยครับผมแล้วก็ที่สำคัญทำไม่ยากนะครับแล้วก็นี่เชฟเสิร์ฟมาคู่กับ
ครับ ไม่ยาก
ชาร้อนๆนะครับเข้ากันได้ดีนะครับ
ชาร้อน
วันนี้นั่งทำงานไปแล้วก็ ทำทานไปด้วยนะเพลินเลยนะครับเชฟอลิฟก็ลองทำกันดูครับกับเมนูง่ายๆที่นำเสนอมาสู่สายตาท่านผู้ชมครับกับเมนูกลีบลำดวนนะครับท่านผู้ชมที่ลองทำแล้วก็อย่าลืมส่งเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการนะครับส่งเข้ามาได้ที่แฟนเพจเมนูซะดะของเรานะครับหรือว่าจะเขียนเป็นแนะนำเมนูอาหารนะครับหรือว่า
ๆครับ ครับ
จะติชมรายการก็ได้เลยนะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอหรือจะเป็นที่แฟนเพจเมนูซะดะของเราก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
ส่งภาพรูปถ่ายเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับทางเราก็จะมีเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับจากที่ไหนครับเชฟอลิฟ
จากร้านฟาริดาช็อปครับเป็นผ้าฮิญาบนะครับสำหรับมุสลิมมาส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยครับ
ครับผมและเราต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการที่ให้มีรายการดีๆแบบนี้สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เหือนน้องนะครับเป็นร้านอาหารมุสลิมสไตล์ขันโตกครับเสิร์ฟอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนานะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ใครที่ไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ลองไปเยี่ยมลองไปลองชิมอาหารกันดูได้นะครับที่ร้านอาหารบ้านปี้เหือนน้องนะครับภายในร้านเขาก็จะตกแต่งสวยหรูอลังการนะครับเป็นสไตล์ย้อนยุคหวนรำลึกถึงวันวานนะครับที่ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับ
ครับ ครับและขอบคุณผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับ ผัดทอดหมักยำทำได้ทุกๆเมนูนะครับแล้วก็เขามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ที่เราย้ำเตือนท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำนะครับกับงานมหกรรมอาหารนานาชาติระดับโลกแห่งเอเชียหรือว่างานไทเฟก สองพันสิบสาม ซึ่งจะมีขึ้นเร็วๆนี้นะครับภายในงานก็จะรวบรวมอุตสาหกรรมการทำอาหารเทคโนโลยีการทำอาหารรวมไปถึงอาหารฮาลาลอาหารเพื่อสุขภาพของเราก็ตั้งอยู่ภายในงานนี้ด้วยนะครับงานเขาจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับงานดีๆแบบนี้จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหอการค้าไทยและก็โคโลแมสเซ่ครับ
ครับแล้วขอขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพครับสนับสนุนครัวสวยๆแบบนี้นะครับ
แล้วมาถึงข่าวประชาสัมพันธ์อีกงานหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับกับงานฮาลาลแบงคอกนะครับซึ่งจัดโดยมูลนิธิศรัทธาชนนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
yateemtv นะครับจัดที่ไหนครับเชฟลิฟ
จัดที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ
ครับก็อยู่เส้นรามคำแหงนะครับไม่ไกลไม่ไกลนะครับงานเขาปีนี้ต้องบอกว่าใหญ่โตอลังการมากนะครับจัดถึงสามวันเลยนะครับ
ครับ ครับ
บูธนี่ประมาณห้าร้อยกว่าบูธครับผมอินชาอัลลอฮ์เราอาจจะไปเจอบูธของเมนูซะดะของเราภายในงานนี้ด้วยนะครับส่วนจะมีกิจกรรมอะไรนั้นต้องติดตามนะครับเชฟลิฟ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่แน่เชฟลิฟอาจจะไปทำสดในงานเลยก็ได้นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถที่จะลองชิมอาหารจากเมนูซะดะของเราก็ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์หรือท่านผู้ชมจะแนะนำนะครับว่าอยากจะให้รายการเมนูซะดะของเรานั้นมี
ครับ ครับ
กิจกรรมอะไรก็สามารถเขียนเข้ามาได้นะครับที่แฟนเพจเมนูซะดะนะครับวันนี้รายการเมนูซะดะของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกับเราเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้นะครับกี่โมงครับเชฟอลิฟ
ครับ ครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ครับผมในตอนต่อไปจะเป็นเมนูอะไรนั้นต้องติดตามครับวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.